เนี่ยถ้าเขาโตขึ้นสักประมาณ1ปีอันนี้ประมาณ1ปีอะจากต้นไซส์นี้นะคะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะบอกเลยว่าเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะหลายๆคนมองภาพไม่ออกนะ สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้อยแล้วก็บ้านสวนคุณน้อยนะคะวันนี้ก็จะดูเสียงแบบว่าดูเซ็กซี่หน่อยนึงเนาะเพราะว่า เป็นน้ำมูกไหลแล้ววันนี้น้อยมีโปรดีๆวันนี้มีโปรดีๆเป็นโปรบอกเลยว่าเป็นโปรโละล้างสต็อก <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะคะโปรโละล้างสต็อกต้อนรับปีใหม่ โอเคใครที่ได้รับไปแล้วไม่ต้องเสียใจมารับเพิ่มได้เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้หลังไมค์นะคะแต่ว่าวันนี้โปรดีๆจากบ้านสวนคุณน้อยวันนี้มีบุษราคัมหลายๆคนกลัวว่าไม้เนื้อเยื่อจะเลี้ยงไม่โตกลัวไม้เนื้อเยื่อจะตายจะยุบบอกเลยว่าตั้งแต่น้อยรับมา กระถางเล็กๆอย่างนี้นะคะที่เขาใส่แก้วมาให้ใส่กระถางมาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วระยะเวลาที่อยู่กับน้อยนี่คือเดือนยังไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะคะ คือตั้งแต่เรารับมาตั้งแต่รุ่นแรกๆรับไปนะคะจะประมาณอยู่ประมาณ3 เซน4เซนแต่ตอนนี้ตกไปเกือบ10เซนแล้วก็มียิ่งโตใบยิ่งฟูดีค่ะดูสะเก็ดมิ้น ยิ่งโตใบยิ่งตกมิ้น ใบยิ่ง ติดฟูมิ้นใบยิ่งติดฟูมิ้นเยอะมากดูติดฟูมิ้นแทบทุกใบดูโตมากบอกเลยว่าโตดีจริงๆตั้งแต่รับมาไม่มีต้นไหนยุบเลยแม้แต่ต้นเดียวแล้วลูกค้ารับไปตอนนี้ไม่มี feedback กลับมาว่าต้นไม้ตายเลยนะคะอันนี้รับรองรับประกันเนาะแต่ว่าลูกค้าต้องไปเลี้ยงเองนะน้อยไม่ได้รับประกันว่าเลี้ยงตายนะน้อยรับประกันขนส่งให้นะคะอ่ะหลายๆคนถามมาว่าคุณน้อยถ้าฟูมิ้นโตขึ้นเขาจะเป็นแบบไหนอ่ะโอเค นี่เป็นกรณีตัวอย่างเลยอันนี้น้อยเพิ่งรับมาสดๆร้อนๆเนาะรับมาสดๆร้อนๆเนี่ยถ้าเขาฟูมินเลี้ยงไปสักประมาณ1เดือนเขาจะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะ1ปีเลี้ยงไปสักประมาณ1ปีเขาจะได้ประมาณนี้นะคะนี่ความฟูเขาจะติดเป็นสะเก็ดฟูมิ้นตามใบอย่างนี้นะคะอันนี้เพิ่มความแข็งแรงให้กับต้นไม้ใบไม่ช้ำไม่เฉาใบสดชื่นมาก ไม่เปื่อยด้วยไม่แห้งนะคะแล้วก็จะมีติด อมชมพูละเลื่อเนาะเป็นติดเหลืองอมชมพูละเลื่อนะคะติดสะเก็ดฟูมิ้นนะอันนี้ใบใหม่นะคะถ้าเขาโตขึ้นถ้าเขาแก่จัดใบเขียวก็ยังมิ้นนะถ้ามีความเขียวก็ยังมีความมิ้นนะคะอันนี้ใบใหม่นะใบใหม่นะยังไม่ได้กัดสีนะคะเนี่ยถ้าเขาโตขึ้นสักประมาณ1ปีอันนี้ประมาณ1ปีจากต้นไซส์นี้ จากต้นไซส์นี้นะคะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะบอกเลยว่าเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะหลายๆคนมองภาพไม่ออกนะบอกเลยว่าเลี้ยงเก่งๆเลี้ยงดีๆเลี้ยงงามๆเนี่ยโตขึ้นจะแบบนี้เลยแต่วันนี้ทางบ้านสวนคุณน้อยบอกเลยว่าโชคดีมากสำหรับลูกค้าหลายๆคนที่เป็นลูกค้าใหม่หรือว่าลูกค้าเก่าของน้อย โทรมาได้เลยหรือหลังไมค์มาได้เลยนะคะ โปรโมชั่นวันนี้ต้อนรับปีใหม่โละล้างสต็อก โละล้างสต็อก โตดีฟูดีเด้งดีบอกเลยว่า ติดสะเก็ดมิ้นติดฟูมิ้นแทบทุกใบนะคะต้นไม้แข็งแรงมากอยู่ได้ ไซส์นี้ประมาณจะเกือบ3เดือนแล้วนะแต่ต้นไม้โตดีตามพัฒนาการดีมากเอาไปก็อบไว้เหมือนเดิมนะคะอบจนกว่าฝา ใบใหม่จะแทงฝาโดมใบเขาจะแทงฝาโดมถึงค่อยๆแง้มออกเปิดเนาะหรือว่ารากทะลุกระถางนะคะเราค่อยเปลี่ยนกระถางใหม่นะโอเค3ต้นวันนี้น้อยไม่อธิบาย1 2ต้นแล้วนะน้อยอธิบายเป็น3ต้นเลยนะโปรต้อนรับปีใหม่ซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเองเลยนะคะ3ต้นราคา890 บาทรวมส่งค่ะฟังไม่ผิดราคา890 บาทรวมส่งใครสนใจโทรมาที่เบอร์น้อย 0655532424 เบอร์นี้ขึ้นไลน์ค่ะสวัสดีค่ะ